โอ้สูงอะไรไม้นี่นะ ผู้ทุกคนเบิ่งเอาแล้วก็แล้ว ในผ่านเฮือนมาไม้ต้นเดียวนี่นะ แข็งนะนะเส้นยกยกยกอยู่เดิน อ๋อสูงอะไรโลทุกคนเลย น้าไม้ในผ่านขึ้นมานะในผ่านอยู่นี่ เป็นกระป้างอยู่นะ
โอ้ตีโลไปจุดเหี่ยวเหี่ยวโอ้โอ้
นะ คุ้มเป็นคุ้มเลยผู้ซื้อนะลูกศิลเต็ม <laughs> อ่ะกราบทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี หมดทุกคนนะ กะมื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าๆทุกคนนะนอนอยู่ไหคือเก่า ว่าจะไปเบิ่งนกกุกมาให้ทุกคน ตอนเช้าๆนี่ เท่าพอเราไป หาขุดกระปูมาเสื้อตุ้มเมื่อวานนี้เราเห็นว่านกเป้าเฮา ก็เลยจะไปเบิ่งทุกคนเลย นี่ก็ตั้งเย็นหากะเยอะปลอมไหม ไปลาดเบิ่งจะเบิ่งกระเหาะได้บางเธอมีกระเหาะเฮาทุกคนเลย เมื่อคืนนี้ก็ในผ่านก็ไปก้านได้อะนะได้หนูสองตัว หนูวายกับหนูทองขาวตัวหนึ่ง กำลังจี้ เออจี้แล้วแล้วเฮาก็ซ้ำนะทุกคน ไปลัดเสาทุกคนเลย และมาแล้วยังหากินข้าว ถิงเฮากับท่านเฮ็ดแล้วซ้ำบนกอบ้ายนี่กันนะ เมื่อวานมันขำก้อน เฮ็ดกับพุกกะเพราสิ มีแล้วซ้ำทั้งเหล็กตะปูโต๊ะบุมีได้ลืมเอาเหล็กตะปูมาแต่บ้านทุกคนเลย ปะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกงมาให้ก่อนทุกคน เสียงไก่ป้าหันเซลๆเดี๋ยวทุกคนเลย นะ หญ้ากะ เกี่ยวเอาหญ้าไปไว้มุงอันเทียงบ้ายนะฮะนะ หญ้าค่าทุกคนเลย เสียงไก่ป้าหันเซลๆเสียงผู้สาวนะ นะ ว่านนี้พอเราไปยิ่ง ไปยิ่งมันเยอะลงแต่คอนนะนะ เรามีเห็นหุงแบบ ตาเรามีเห็นหุงไปเลยนะยิ่งยิ่งอัน บุตองบัดใกล้ผัดมีได้ยิ่ง ถือบุตอง แบบมันจับคอนแล้วบุตองตีงโน้นโน้นโน้นนะนะทุกคน บุตองตีงโน้นโน้นนะยิ่ง ยิ่งบุตองห้างมันส้มประมาณนี้แหละ ไก่ป่าเตะวุ่นไปจนหมด มื้อนี้ก็ยังหันอยู่แก้มหายนี่ แต่ในพานบ่ได้ไป ไปเบิ่งกงมาให้ก่อนมื้อนี้นะ แล้วก็ว่านนี้คำว่านนี้เล่ากะ ไป ซื้อตุ้มสองลาง เราไปซื้อเอาไปเย็น จากสิได้บ่เราไปยามแล้วได้ เราไปก่อนในพานอีกรอลุ้นเบิ่งบัดขาในพานกลับมา อันไปเย็นกะจักได้บ่ เดี๋ยวขากลับมาจังไปจังไปเยี่ยมทุกคนไปเยี่ยมคลองเรา ถือปะ
ปูจะดีเนาะ
หมดถือเนาะ
อืมมีปู
<laughs> ยามเมื่อคืนนี่เห็นจักตูเลยกุ้งเป็นเรื่องแบบดีชื่อเนาะมีมีกุ้งบ่เนาะ
เนาะอันนั้นแน่นั้นนะวะ
บางอันนี้ยามล่ะ
เนี่ย
เบิ่ง
ปูจะดีโอ้
ขาเบิ่ง
คือว่าปะยี่เนี่ย
ว่างท่านเอาลงไม่ได้ดิชื่อบนนั้นบนว่างหินนั้น
อืมมันแง่ มันไม่จริง
บางลั่นเออนู่นเด็กเข้าไป ทุกคนนี่รอเบิ้งรอลุ้น หลางหนึ่งอยู่เทิงพุ อยู่เทิงพุละว่าหลางหนึ่งนะ
อืมคือแล้วเนี่ย
ฮะ
เอาเอามาแล้วได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งที่เลย
อืม ไปยี่นี่คุณแล้ว
เย เออ ตัวใหญ่ปะ
อ๋อใหญ่เลย
เป็นดู ถือบ่
มีมีเห็นกระปูตัวดีอันนี้ก็
มีถือเนาะ
ต่อ
อืม
มีไปยี่เนาะ
มีมีบ่เย็น <coughs> ก็ ไอ้ทุกคนมีถือซ้ำ ถือถือตัวหนึ่งหลางหนึ่งอยู่เทิง ถือมาแล้ว มันบ่มีประเยนและว่างนี้นะ
อืม มีแบบ
ไปเบิ่งนกกรงไห้ก็เคยฮอดเลยทุกคนยังประมาณ สามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนี่แหละ อ้าวไก่ป่าหันทั้งนั้น หันอยู่แคมหายในผ่านส้นทั้งเนิน เก๊กเก๊กอยู่ มาฮอดแล้วทุกคน เสียงนกเป้าห้องบู มาแล้วได้นกเป้านะ เดี๋ยวจะไปเฮิรนกงไม้อยู่พี่ มันกำลังจะเห่า นกเป้านะ เสียงเซล ไปไปทุกคนเดี๋ยวไปขึ้นกงไห้ก่อน นะทุกคนมาให้นะ กกมัน สูงเด่นทุกคนเลย ประมาณสามสิบเมตร ความสูงนะกงไม้หึ่นนะ กงไม้หึ่นเบาโดทุกคนเอ้ยผมมีเคอหึ่นเลย เดี๋ยวนี้เลิกก็ต้องหึ่นเธอได้แล้วทุกคนเลย เดี๋ยวต้องหึ่นเธอได้แหละ นกเป้าเต้วุ่นวุ่น หาทางเงินนะ หาเบนหากงไม้หึ่นก่อน เห็นกงไม้หึ่นแล้วทุกคนเลยนะสูงขนาดทุกคน ดูดิกงไม้นะนะ ปุ๊บ ปุ๊บทุกคนเลย เดี๋ยวกระดาบมันถึงปุ๊บ ป้าตัวสูงเลย ห้าสิบเมตรได้นะมันนี่นะ กระดอเลยทุกคน เมยได้นี่นะกระดาบมันนี่นะ อ่ะลองเบิ้งทุกคน ลองเบิ้ง เมยได้ทุกคนเลย แผ่นดินเหลืองขึ้นมาทันที สักพักก่อน ป๊าด เปรียบเทียบกับตอน ตอนยังน้อยกับตอนเท้าเท้านี่ต่างกันอะไรทุกคนเลย เท้าเท้าเลยแห้งเท้าโยบไวทุกคน เฮินไม้กับเบ้าเมย เฮ้ยตอน ตอนยังน้อยเชียวโอ้ย ไอ้ทุกคน เบิ่งไม้เฮินนะทุกคนมีมีเคอเกาะเลย โอ้สูงอะไรไม้นี่นะ ผู้ทุกคนเบิ่งเอาแล้วก็แล้ว ในผ่านเฮินมาไม้ต้นเดียวนี่นะ แข็งนะนะเส้นยกยกยกอยู่เดี๋ยวนี้นะนะ กระโดดแหละ เสพเมฆไหมนี่ก็ได้ และยังพอนะเคยจะหอดงานี่หอดงานี่ก็สบายแล้ว น่าท่านได้หอดอยู่เทิงปุย คือแหละ หอนขึ้นมาเลย โอ้ย เศร้าเมื่อยบ่ไหวเลย มีแข็งปั้นทุกคนเลยตะคริวกิน ตะคริวกินทุกคนเลยรอดตาย รอไปสู่ของให้นี่ก็ อ่ะเอาอีกสักยันทุกคนเลย คือแหละ โอ้ โอ้เลยทุกคนเลย โอ้ มือดิ ทุกคน มือดิในบ้าน โอ้ ขึ้นมาหอนนกเป้ากระแตะไปหมด บ่มีบอลลบบอลบังเลยทุกคนเลย โอ้ยอย่าหายดิ ขึ้นมาเหมือได้ล่ะ เนาะทุกคน อ๋อสูงอะไรโลทุกคนเลย เอาไม้นี่ผ่านขึ้นมานะ ไม้อันนี้ ขึ้นมาซื้องาอันนี้นะ สูงอะไรป้าเสพลงพุง ในผ่านคืดผิดในผ่านหาไม้มีคักทุกคนเลย แม้นเป็นเฮิรนโกกนั้นก็เป็นเพื่อมีคือเฮิรนอยู่พุ่นนะนะเบิ่งมีคัก มันไก่ต้นขนาดนี้ เบิ่งอยู่หลุมมันมีเห็นทุกคนนะมันไก่โคนต้นต้นนั้นไปอยู่โอ้แต่ว่าเฮิรนมาแบบงาแบบจูกันอยู่ มีคือเฮิรนแม้นเฮิรนมาหนังอยู่หันจะเป็นเพื่อทางอยู่ มีบอนบังพร้อม มีบอนหนังคักพร้อม อยู่นี่มีบอนหนังคักแต่บ่มีบอนบังมันแปลนนะนะตอนในบ้านอยู่นี่ แปลนกับป้างอยู่นะ นกมันค่อยเห็นค่อยเห็นมันก็มีเยอะเฮามาแล้วแบบนี้ อ่ะลองฝึกอีกสักพักบางเทื่อมันเฮามาทุกคนเลย เอามาแล้วเจ็บเพลงกันสไลด์อยู่ทุกคน อยู่กุกเบยปุ๊บ ในบ้านยังบ่ยิงมันยังบ่ทันมาคือ มันยังอยู่ไกลอะนะ นกเป่านะนกเป่า สามตัวเองกันเลย นกน้อยแต่วุ่นๆนกน้อย มันบ่เอามามันยังอยู่บนเขา จิบหายและทุกคนเลย นกเป้าเป็นสี่ห้าสิบตัว เห็นคนขึ้นมาก็มาให้มีห้ามาคือก็มาให้เลย จับอยู่รอบนอกในผ่านยิ่งไปนัดนึงมีทื่อสำเห็นแต่หนคุยโย้ยลง แต่วุ่นมันมีมาทับปะนี่ มันไก่ทุกคนประมาณเศร้าเมตรยิ่งนะ โอ้ถ้าได้พี่สิพี่สิโยมันก็หนังยิงอยู่หลุมพู้นแล้ว ระยะห้าสิบเมตรคือว่าแล้วยิงอยู่หลุมก็ทุกคนเลย ต้นไม้นี่มันสูงเท่าได ลมงาลมง่อยระดับห้าสิบเมตรหกสิบเมตรพู้นนี้นะ พี่สิพี่ก็ยังมีเยอะทื่อเลยนะหนังยิงอยู่หลุมนะ มันมีเห่ามามันจับปุ๊บ ต้นไม่เปื่อยแล้วนะ ยิงไปมีทื่อซ้ำแต่วุ่นเนาะ เหมยท่าเป็นชั่วโมงท่าเฮามาก็มีเฮามา นกกระโดกก็มีมี่มีเห็นทุกคนเลย มีแต่นกปลาลิ้วนกอันนั้นนะมันมีเป็นแต่ยิ่งมันน้อย ยังมีได้ไปเลยจะโตเลยจะตายแล้วลุบเลยทุกคนเลย ขึ้นมาลุบแล้วขึ้นไม้เหมยละล้าไปซื้อแล้ว นกเป่าก็ยิงบาทเดียวแล้วก็อ้อเลยเด้มีมาไอ้เลย แนวนั้นในนกเป่าได้ คันละได้ก็ได้ตัวตั้งบิด สูงสุดเลยอยู่ที่สองตัวครับมีได้แล้วก็คือแล้วมีได้ตัวตั้งบิดแล้วก็แล้วถือนกหลักอันนี้ มันหลักนกเป่านะ อ้อแล้วก็อ้อเลย ในผ่านอ่านมันน่าจะมีได้ไปเลยนะมื้อนี้ สวยเลย หูจักมีได้นะนี่เชียวมีมาเลยไปหายิ่งใกล้พุ่นเลย ใครหันเซลๆนะก็เล่นนะใต้เดมอยู่พ้นมันน้อยนะ มันเป็นแต่ยิ่ง ตกลงไปก็จังหาเห็นจักไปเรือไม้บักสูงๆนึง อ่ะทุกคนมีได้ซ้ำทุกคนในผ่านกับสีลงแล้วมีได้ไปเลยจ้าโตโคตรลุบลิโล นกเป่าดื้อมาหานกเป่าหามีเฮามาทุกคนจับกำสลานอยู่แถวนอก เหมยท่าแล้ววันละเฮาก็มีเฮา งับไปแต่พี่ไก่ประมาณ โย ประมาณ อยู่ห้าสิบเมตรหกสิบเมตรพู้นเลยยิงดินได้ซื้อได้ ปีถือสามเตะวุ่นไปปุ๊ จุดปูนคงไม้จะปุ๊บมาไกลๆ เหมยท่ามันเฮามามีเฮาเยอะหายเลยทุกคนเลยอารมณ์เสียเลย ยิ่งทำยิ่งห้อยไปเด้อ ที่เหลือก็มีแต่นกซ้ำนี้ทุกคนเลย ซ้ำนี้โปมือนี่ ซ้ำนี้ใหญ่นิ้วมือใหญ่กว่าหมู่นี้แหละ ตายตาย พางหายเลย นกกระโดกก็มีเห็นจากโต ขึ้นมาลุบเลย ในผ่านขี้งอลงนี่นะ มันข้ามีขี้งอในผ่านลงแต่เส้นแล้วนี่สิขี้งอมันสูงก็ได้ก็ได้ จนสุดขมิ้ม มือหน้าจังมาไหมทุกคนมือหน้าสิไปเฮิรนกกปุ๊ ไปย้ายบอนย้ายบอนเบิ้ง บอนนี้มันจะอยู่เป็นมันเห็นนกใหญ่นกเป้ามันลัก เห็นคนมันมีเฮา กกอื่นก็มีมีบอนหึ้นหาบอนหึ้นก็มีมี ทกกเดียวนั่นแหละแต่บอนอยู่ก็จะเป็นอยู่ด้านก็หันมืออื่นยังมาลองมึงไหม วันนี้จะคือสิพ่อแล้วทุกคนมีมานไปเลยเลย มือหาอัน แก้มันมาปั่นก่อน สายเลย หอนแดดได้นี่ ลงมาหอดขี้ดินแล้วทุกคนเลย โอ้ รอดตายทุกคนเลยเมยเด้ แต่ยังดีไข่ยังไข่กว่าขาหึ้นเด้ขาหึ้นเจอลีโล ขาลงนี่ไข่ได้ ป้าแต่สูงอลี จนซ่องบ่เห็นงา ขาลงไข่เด้ ยังไข่กว่าขาหึ้น ไป่ะทุกคนเมื่อพบกันจุเทงเฮา เมื่อหาป้านมั่นสัมปะหลังก่อน มือหน้าจังเว้ากันไหมนะคงให้นี่ก็ หาวิธีไหม วิธีก้าวอยู่โดนก้าวคือสิบ่ได้ดอกบ่กล้าเฮิรนอีแหละทุกคนเลย บ่กล้าเฮิรนแล้วไปเฮิรนกกพุไปหาเฮิรนโดนนะมันมีคือ กกฟ้าไปพุ คันละมาอันพีเอากะยังได้ก็ได้ตัวนึงเท่านั้นแหละมากะทุกคนเลย อันนั้นเลย ต้องมาแหละเพราะว่าบ่มีแนวกินเฮากะบ่มีเวลาไปหากบมากิน การแต่ก้นมันทุกคน ไปมือ พบกันยุทธเทง อ่าทุกคนเลย ในผ้าเองก็มาแต่กกมาให้แล้วทุกคน กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วสิลงไปแก้เอามันสับปะหลังให้มาปั้นก็ ทางเฮาเบิกเมื่อวานนี้แต่ยังบ่ทันได้สุด ต่อแต่อยู่เตอยังบ่ทันได้ตัดได้ต่อไม้นะว่าจะลงไปตัดเอารถลงไปหายหลุมโซนหลุมทุกคน ซ้อมแซมทางก่อนทุกคนเลย โตยังบ่ทันได้ตัด ยังเท่าเดือนนี้แหละสามโตสี่โตว่างนี้ เคยอยู่ฮอดแล้วจูดเอาอยู่พุ แถวนี้นี่ยังบ่ได้ก้น อันนี้ก้นไปอันเฮ็ดทางเบิกทางทุกคนมั่นอันนี้มั่นปุลามั่นหักอายุหักก็ได้ หาก็ได้ห้าเดือนหนึ่ง ห้าเดือนก็ยังบ่ทันได้เต็มนะประมาณนี้แหละ เบื้องล่ำมันยังน้อยๆนะ ไปก้นเอาบอลซุ่มปูตะโหปีก้อนนะ อันนี้ก็ปาไว้ก้อน โหมันก็มีทันใหญ่พอแต่ซ้ำแหนซ้ำมันนี่ มันยังบ่ทันซ้ำซ้ำบีแข็งซ้ำคาน แกให้รถได้หลายเติบเลยทุกคนนะฮะ ประมาณสามล้อแดงสี่ล้อแดง บ่ไหวทุกคนแดดจนบ่บดเลย เยอะสาวพักแล้วเยอะสาวพักกันกินข้าวแล้วเฮินหาสาวพักก่อนบ่ไหวเดี๋ยวสิ เป็นไข้เป็นผลมาลำบาก เดี๋ยวสิห้ามเวะ เอาอีกจักเที่ยวจักเลย บ่ไหวบ่ไหวทุกคนเลยแดดอ่อนจะลงมาเฮ็ดต่ออีก ลึกมันทุกคน เอาโหเดียวก็เต็มแห้งเลย โหเดียวก็เต็มแห้งเลยทุกคน ยังลายเติบเลยฮะ ผุนกะผุนกะทันตองเลย มีใบมันแดดฮ้อน อันนี้ก็ท่านได้ตัด ท่านได้ตัดซ้ำ ยังเป็นเงาเป็นเงาอยู่
โอ้ตีโลก็จุดเหี่ยวเหี่ยวโอ้โอ้โอ้ น้อยนึงมีบี
มันจอดอยู่ดอนดินคอยมันก็เลยสูง ท้ายรถสูง
นี่เลย
นี่ละ
เรียกสูงโก้
ไปสักพักนะ
เออไป ได้ไปละนี่
โคตรแล้วกระโดดแดดเลยนี่
รุดนี่ได้จ้ะ
ปลานี่แหละ โบกไว้
เอาพวกนี้พุดไม้แล้ว
พูดพูดมัน
พบปูมัน เออ
โอ้โหอันนี้ชื่อ
ตาย
มันลึกพอเลย
มันได้เลย
โอ้กินน้ำก่อน
น้ำ
กินน้ำเย็นๆก่อนทุกคนเลย อ่ะทุกคนเลยเดี๋ยวเฮากลับไปหาพักผ่อนก่อน เมื่อหากินข้าวกินน้ำก่อนตอนแรกยังว่ากันไหม โอ้ลึกว่าแดดแล้วนี่ตีนรถนะเนาะเป็นที่พูดว่าตีนรถ หาเนี่ยปกก่อนทุกคนเลย มาไว้ได้ตีนรถเตะได้นี่ ยางรถระเบิดได้ เฮาก็ขึ้นมาพักผ่อนแล้ว กะสิพากันเฮ็ดกินอันนี้ทุกคนเลยเฮามีมีอันกิน
นี่มีไอ้ผู้ชาย
มีอย่างกินอยู่นะ
อันกิน
ทั้งโฟนทั้งพิลึก
มีมีอันกินหันจนจะเต็มหม้อหูใหญ่อันนี้ทุกคน
เออ
<laughs> ต้มข้าวเปียกทุกคน ต้มก๋วยจั๊บ นะ กินแก้เมยก่อนทุกคนเลย ไปหายิงนกกุกมาให้กันมีได้จักโตโอ้ยรูปแล้วทุกคน กุกไม้สูงแต่ซื้อ มีได้นกได้เอ้ยไปเลย
โอ้ยจะได้ให้ยังลูก
มื้ออื่นนี่ว่าจะไปลัดไก่เบิ่งทุกคนเปลี่ยนสไตล์ก่อนไปหาจอบไก่ไปต่อไก่เบิ่งสิก่อน
เฮ็ดเป็นช่างแต่ว่าขึ้นห่อเลย
ไก่หันเซลๆอยู่ด้วยนี่ เข้มไฮนี่ดอน เรื่องนี้ หันเซลๆสิ แต่ยังบ่ทันได้ไปจอบไปนั้นจักเธอได้ ถ้าชอบมึงมื้ออื่นคนมึงเธอได้ไป
องค์ทอดไม่พูดนี่นะแหละ
ถ้าได้สุกเลยบ่มีแม่นอืดแล้วนี่นะ
อือฮึพอละ
ก็ได้
อ๋อเป็นขึงหม้อใหญ่
อืมยังตัวผัดได้ได้นะวะนะ
ถ้าแก้วไหนล่ะ
ได้เด้อ
ปลาตัวหน้าทุกคนคุ้มเป็นคุ้มเลยผู้ซื้อนะลูกศิลเต็ม
<laughs>
<laughs>
ยังมอกันหลายอยู่ได้
เส้นน้อยเนื้อเยอะ
บำรุงก้นมันเด้
อืม บ่ได้มีเครื่องปรุงเลยเนาะ โอ้ได้มะนาวบีบจวดเด้
นี่ มาคิด มะนาวมะนาวมะนาวนะมะนาวปาดปาดมาเนาะ
เวลาปาดมันคือพอได้มะนาวนะ
มันขึ้นหนาแท้อันเดียวบ่ที่โจอันนี้
อันเดียวได้
อันเดียว
หนาแท้เป็นระบบนี่นะ
มาอีบง
หนาเลย
บงอีบงนะ
มันหมดแล้วว่าอยู่
เพิ่มรสชาติก่อน
แล้วนี่ก็เมา
ยังมีบงอ่ะ เอาบงตัวนี้
เด้อยอดเชย
เจียวเจียว
ถ้าผมไม่ได้เชี่ยวโลกมัน
เออมาเชื่อไหมป๊าป๊า
เสื้อเสื้อลายกับฮ้อนก้นมีเสื้อกับมีฮ้อน
เนาะนาง
ปรุงพอดีแล้วบ่นี้นะพอดีเลยแล้วบ่
ชิมมึงดูนะ
อืมพอดี
ไม่ถูกไปได้มากไม่มีละ
ไปเอานะแม่แก้วไปมาแจ้ชื่อ
อ่า แม่นพูดเลย
กินอาหารว่างก่อนทุกคนเลย
ปลาอันนี้มักลิ้วหุ่นตาเลย
นะทุกคนเลย กินอยู่ตารางพี่เลยได้ ถ้วยเพื่อถ้วยมันเลย
ผู้เฮ็ด มีเยอะ
เยปูกินอัน เซอร์ขี้ดินผัดย่านบ่ไหวมาน้อยทุกคนเลย มาน้อยลาย มักเบิ่มก็จ้องอยู่ <laughs> มันดื้อเบิ่มก็
เดี๋ยว
ไม่ได้อยู่
กดเม่นขึ้นมาค้อนหลีโหล กันมา ด่านไม่ได้ขึ้นมากวนเม่นหมดนี่ ยังมออยู่ อืม
ลืมมันอาบน้ำ เข้านะเป็นหมาเข้าเฮิร์น
ดีแล้ว นี่จะไม่ได้แข่ง
ลูกก็ให้แล้วทุกคนอากาศมันร้อนพวกมื้อนี้นะ บัวอยู่เหี้ยห้อย
ลูกนี้มันแอบเป็นถ้าได้
แอบเป็นขนาด เอ้ยเฮ้ย เบิ่ง
มันแบบร้อน
เบิ่ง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  มันหอนได้นั่นนะบ่
จะคือจี้ไปชิเลย
ปิ้นมาทางนี้มึงดูโบ้งทางนี้
อ่ะทุกคน เนี่ยเลิกอะคลิปนี้กันในพานกับฝากไว้เช่นนี้ก่อนไว้พอกัน อี พี หน้าทุกคน ก็ขอขอบคุณขอบเจอทุกการติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบ อี พี หน้าพอกันไหม